ปอปามนะครับก็อยากจะให้ประชาสัมพันธ์รับสมัครจิตอาสาเนาะ ผู้ใหญ่บ้านกำนันที่ ผ่านมาแล้วตอนนี้วันนี้คนเยอะขนาดไหนครับท่านครับ
วันนี้ถือว่าคนเยอะกว่าทุกวันนะครับเพราะว่าด้วยอาจจะตกหล่นจากตกค้างจากเมื่อวานด้วยครับแล้วก็ประชาชนของวันนี้เองด้วยของตำบลมะเกลือเก่าทำให้มีผู้เข้ารับบริการในวันนี้ค่อนข้างจะมากครับก็เลยอยากจะขอรบกวนครับทางผู้ใหญ่ผู้ช่วยเนาะที่อยู่ในตำบลสูงเนินนะครับถ้าสะดวกหรือว่างนะครับช่วยมาเป็นพี่เลี้ยงให้กับทางตำบลมะเกลือเก่าด้วยนะครับ
ครับก็ ครับที่ครับ
ครับขอบคุณมากครับ รับสมัครจิตอาสานะครับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านกำนันนะครับตำบลนะครับที่ผ่านมาแล้วนะครับถ้ามีจิตอาสานะครับมาช่วยกันเนาะวันนี้ประชากรเยอะมากนะครับอาจจะตกค้างจากทุกวันแล้วก็
ตอนนี้ เดี๋ยวเรียกถึงคิวที่ 80 ครับ ในระหว่างที่ผมจะเรียกคิวที่
ตำบลบางกะเก่าเองด้วยนะครับก็ขอเชิญชวนนะครับมา
ผมขอแรงสอบถามตรงนี้ก่อน เพราะว่าไปตรงนั้นแล้ว
ช่วยกันนะครับ วันนี้คนเยอะมากนะครับ
นะครับท่านมอบอำนาจให้ใครก็ได้ในครัวเรือนของท่านนะครับผู้สูงอายุที่มาไม่ได้ผู้ป่วยติดเตียงผู้พิการ นะครับมอบอำนาจก็คือใช้บัตรประชาชนตัวจริงของผู้มอบอำนาจสำเนาบัตรด้วยและ สำเนาบัตรของผู้รับมอบอำนาจนะครับที่มาแทนเราต้องแนบมาด้วยนะครับ เซ็นพยานให้ถูกต้องทั้งสองคน หาพยานไม่มีก็ นั่งใกล้ๆกันนี่แหละรู้จักกันให้เขาเซ็นให้นะครับเนาะนะครับพยานนะครับ ถ้าไม่ต้องวิตกต้องถามนะครับ
บรรยากาศการลงทะเบียนของตำบลมะเกลือเก่าวันที่2นะครับ ค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับวันนี้เริ่มจากหมู่ 7 ไปนะครับ
ครับเดี๋ยวจะเอาเก้าอี้ในหอประชุมให้นั่งเพิ่มเติมนะครับ
คนค่อนข้างเยอะเลยวันนี้นะครับ
เนาะ สุภาพบุรุษท่านใดที่พอจะช่วยยกเก้าอี้ด้วยเชิญข้างในหอประชุมเลยนะครับขอแรงนิดหนึ่งนะครับที่ยืนอยู่จะได้นั่งนะครับ
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
เดี๋ยวผมตรวจให้นะครับ ครับขอแรงหนุ่มๆนิดหนึ่งนะครับเนาะช่วยยกเก้าอี้ จะได้ออกมานั่งครับยืนนานครับยืนนานมีเก้าอี้อยู่ไหนอยู่ครับเดี๋ยว พอฟังจะดูช่วยนะครับขอแรงหนุ่มๆนะครับช่วยกันยกนิดนึง
ขอเชิญนะครับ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 มะเกลือเก่าครับเชิญนะครับ
เนี่ยครับท่านจะได้นั่งเก้าอี้กันนะครับเนาะคนยืนเยอะเมื่อยครับ ครับ
เอาละครับจิตอาสา
เดี๋ยวพอผมเรียกคิวไปเรื่อยๆเก้าอี้ตรงนี้ก็จะว่างนะครับเนาะ แต่ตอนนี้เราระหว่างยืนรอนี่แหละมันจะเมื่อย
วันนี้เยอะมากนะครับ หมู่7ถึงหมู่ไหนเอ่ย ผู้ใหญ่วันนี้หมู่7ถึงหมู่ไหน
ค่ะวันนี้หมู่7ถึงหมู่12ค่ะ
มะเกลือเก่านะครับเป็น องค์การบริหารส่วนท้องถิ่นที่ใหญ่เป็นตำบลที่ค่อนข้างใหญ่นะครับ
ครับ
ช่วยเหลือกันนะครับพี่น้องครับ
นั่งก็นั่งใต้ต้นไม้ร่มๆนะครับอย่าไปนั่งกลางแดดตอนนี้แดดอ่อนแล้ว
นั่งหาร่มหาที่นั่งเลยครับเลยนะครับจิตอาสา
นะครับ
สูงเนินบ้านฉันครับเราช่วยเหลือกันเนาะมาทำบัตรประชารัฐนะครับ
แต่ วิตามินดี วิตามินดีแดดเช้าๆ
วันนี้ค่อนข้างเยอะนะครับ
แต่ถ้าเลย 3-4 โมงไปแล้วอย่าไปนั่งเดี๋ยวร้อนนะครับเดี๋ยวจะเป็นไข้
ปอปาล์มนะครับก็ดูแลอำนวยความสะดวกให้พี่น้องนะครับชาวสูงเนินนะครับ
ครับเก้าอี้รุ่นนี้นั่งระวังนะครับน้ำหนักนี่
ช่วยเหลือกันนะครับ
ลองนั่งดูก่อนนะครับถ้ารับน้ำหนักเราไหวแล้วค่อยชิ่งก้นลงไป
วันนี้ค่อนข้างเยอะนะครับ
ครับ11 ถึง 20แล้วก็21 ถึง 30นะครับ ครับ
พี่น้องชาว
เชิญครับสีเหลือง 21ครับ
มะเกลือเก่าวันนี้ค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับ
21 ถึง 30ครับขึ้นตรงนั้นก็ได้มาขึ้นตรงนี้ก็ได้ครับเนี่ยเนาะนะครับตรงนั้นจะก้าวสูงนิดนึง ตรงนี้สะดวก นะครับเชิญนั่งรอนะครับเดี๋ยวเจ้าที่จะเรียกตามคิวของท่านแต่ตอนนี้ผมเรียกสีเหลือง21 ถึง 30
วันนี้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับครับปอประชากรมะเกลือเก่าค่อนข้างเยอะเนาะประมาณเท่าไหร่ครับถ้า
วันนี้คาดการไว้ประมาณราวๆ 1,400 ครับ
โอ้1,400เลยนะครับเนาะ
ครับ
ครับผมขอบคุณมากครับ
เชิญเลยครับเชิญเลยนะครับท่านผู้ใหญ่มานพเรียกแล้วครับผม
11 ถึง 20เชิญครับครับ
ครับก็ต้องขอบพระคุณสื่อนะครับจากมติชนนะครับก็ได้มาบันทึกภาพแล้วก็ขอบพระคุณไปอย่างสูงครับนะครับจากสื่อจากมติชนนะครับ
ครับวันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งวันของตำบลมะเกลือเก่านะครับอีก6หมู่บ้านนะครับหมู่ 7หมู่ 8หมู่ 9หมู่ 10หมู่ 11หมู่ 12
มาใหม่เนาะยายเนาะ ติดต่อเลย ครับ นะครับ ผู้ใหญ่ลงจวันนะครับก็แนะนำนะครับ ครับตอนนี้ผู้ใหญ่มานพเรียกแล้วนะครับบัตรสีชมพู นะครับท่านที่มีบัตรสีชมพูตามรันเดินที่ผู้ใหญ่มานพเรียกให้ฟังนะครับให้ฟัง
11 ถึง 20ครับ
11 ถึง 20ครับผมนะครับให้ฟังนะครับ
นั่งรอแล้วนั่งรอแล้วนะครับ เราจะเรียกนะครับครั้งละ10แบบนี้นะครับระหว่างที่ท่านจะเข้าหอประชุม ตรวจดูเอกสารของเราก่อนนะครับใน8หน้า นะครับส่วน1ส่วน2ส่วน3ส่วน4ส่วน5ส่วน6ส่วน7ส่วน8นะครับ8หน้าเรากรอกข้อมูลครบไหมนะครับนั่งดูนะครับ
ครับ
เพราะว่าเดี๋ยวข้อมูลเข้าข้างในจะมีเจ้าที่ช่วยกรองคัดข้อมูลให้อีกท่านไม่ต้องวิตกนะครับ
โอ้
กรอกไม่ครบยังไงก็จะมีเจ้าที่ดูให้
ครับ ผู้ใหญ่มานพครับด้านหลังเราเนี่ยพี่น้องต้องตรวจดูเอกสารก่อนนะครับแล้วเดินเข้ามา
ครับ
ถ้าไม่ตรวจมาเลยเนี่ยจะโสเลครับบ้านผมเรียกโสเล
โดยเฉพาะ ข้อมูลกรอกมาครบไหม
ใช่ครับ
ถ้ากรอกไม่ครบก็บอกว่าฉันยังไม่ได้เขียนอะไรเลย
ครับ
เดี๋ยวจะมีเจ้าที่คอยเขียนให้เด้อครับ
ครับ
บางทีผู้สูงอายุบางคนเขียนหนังสือไม่ได้ครับแพทย์บุญมีนะครับเนาะ
ครับ
เราอำนวยความสะดวกทุกด้านนะครับอำนวยความสะดวก
ครับ
แม่ครัววันนี้ทำอะไรครับ
และในส่วนของทางอำเภอนะครับ
อะไรนะ
อำเภอร่วมกับนะครับกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลมะเกลือเก่านะครับก็เป็นห่วงนะครับพี่น้องทุกท่านที่
ปลาซิว โอปลาซิว ปลาซิว
ส่วนใหญ่กรณีของชายกับหญิงที่ไม่จดทะเบียนสมรสคู่กันนะครับ เด็กเนี่ยจะเป็นสิทธิ์ของแม่ 100% พ่อนะครับถึงตัวพ่อเนี่ยจะอยู่กินกันฉันสามีภรรยาแต่ไม่เคยรับรองบุตรเนาะพ่อเนี่ยสามารถลงทะเบียนเป็นคนโสดได้นะครับถือว่าเป็นคนโสดเนาะ ก็ไม่ได้เป็นพ่อที่ชอบด้วยกฎหมายของเด็กนะครับเด็กจะเป็นสิทธิ์ของแม่ 100% แม่ทุกคนที่คลอดลูกออกมานะครับแม่ทุกคนเนี่ยจะมีสิทธิ์ในตัวลูกอยู่แล้วนะครับแต่พ่อเนี่ยสิทธิ์ของพ่อเนี่ยจะเกิดก็ต่อเมื่อนะครับพ่อมาจดทะเบียนสมรสกับแม่ก่อนที่เด็กจะคลอดหรือหลังจากที่เด็กคลอดแล้วนะครับพ่อมารับรองบุตรในภายหลังพ่อถึงจะเป็นพ่อที่ชอบด้วยกฎหมายนะครับอันนี้ต้องเข้าใจนิดนึงเนาะ ถ้าไม่ได้จดทะเบียนสมรสหรือไม่ได้รับรองบุตรเนี่ยนะครับท่านเนี่ยสามารถลงเป็นคนโสดได้เลยนะครับส่วนคนโสดได้เลยในกรณีของผู้ชายนะครับ
ครับเมื่อสักครู่นะครับท่านปลัดที่พี่น้องนะครับทุกท่านนะครับก็ให้พี่น้องได้นั่งและฟังนะครับ จะได้นำเป็นความรู้นะครับจะได้ไปสื่อสารอย่างถูกต้องนะครับท่านที่มาใหม่นะครับตรงมาเลยนะครับท่านมาต่อคิวนะครับเพื่อรับบัตรคิวนะครับ ก็ขอบอกกับพี่น้องชาวตำบลมะเกลือเก่านะครับท่านจะเดินเข้าไปที่ห้องประชุมไม่ได้ถ้าไม่มีบัตรคิวนะครับบัตรคิวนั้นเราจะรันเบอร์เพื่อที่จะส่งยอดนะครับส่งยอดให้กับจังหวัดนะครับฉะนั้นแล้วทำความเข้าใจกับพี่น้องทุกท่านครับท่านตรงเข้ามาเลยนะครับมารับบัตรคิวก่อนนะครับ
ครับสีชมพูครับ31เชิญครับ32 33 34 35
ลุกเลย
36 37 38 39 40 สีชมพู
อ้าว 40สีชมพูครับถึง40ครับนะครับเชิญเลยนะครับเมื่อกี้นี้ผู้ใหญ่มานพนะครับได้ประกาศนะครับเป็นบัตรสีชมพู นะครับถึงลำดับที่40ครับผมเชิญเลยนะครับ
เมื่อสีชมพูครบที่99แล้วผมจะเรียกสีฟ้านะครับ
ตอนนี้สีชมพูอยู่นะครับ ก็ทำความเข้าใจกับพี่น้องนะครับที่จอดรถแล้วเดินลงมาอาจจะสงสัย ท่านมาใหม่นะครับท่านมาใหม่ท่านต้องมารับบัตรคิวนะครับมารับบัตรคิวนะครับว่าเป็นสีอะไร นะครับท่านไม่มีบัตรคิวท่านเดินเข้าไปท่านก็จะให้ทาง ฝ่ายเจ้าหน้าที่ก็จะเชิญมารับบัตรคิวก่อนนะครับทำความเข้าใจกับพี่น้องชาวตำบลมะเกลือเก่านะครับ
ก็ตอนนี้นะครับถึงบัตรคิวที่สีชมพูแล้วนะครับ ด้านในเนาะด้านในสำหรับท่านที่ยังยืนอยู่นะครับด้านในมีที่ว่างนะครับมีที่ว่างอยู่นะครับมานั่งรอในเต็นท์ด้านในได้นะครับ
ตอนนี้ว่างกว่า10ตัวครับเก้าอี้ว่างครับพี่น้องครับที่ยืนอยู่ครับมานั่งได้เลยนะครับ มานั่งได้เลยนะครับตอนนี้ว่างแล้วนะครับในเต็นท์เราว่างแล้วนะครับ
ครับระหว่างที่ท่านรออยู่สงสัยข้อมูลนะครับตอนนี้โต๊ะด้านหน้าผู้ใหญ่ลุงตะวันกับพศชายก็ดูแลข้อมูลให้นะครับ
ครับ
สงสัยเพราะว่าหนึ่งเดี๋ยวเข้าไปแล้วเอกสารไม่ครบจะต้องวิ่งมาถ่ายลองมาถามดูนะครับ
ครับ
ครับส่วนใหญ่กรณีของชายกับหญิงที่ไม่จดทะเบียนสมรสคู่กันนะครับ เด็กเนี่ยจะเป็นสิทธิ์ของแม่ 100% พ่อนะครับถึงตัวพ่อเนี่ยจะอยู่กินกันฉันสามีภรรยาแต่ไม่เคยรับรองบุตรเนาะพ่อเนี่ยสามารถลงทะเบียนเป็นคนโสดได้นะครับถือว่าเป็นคนโสดเนาะ ก็ไม่ได้เป็นพ่อที่ชอบด้วยกฎหมายของเด็กนะครับเด็กจะเป็นสิทธิ์ของแม่ 100% แม่ทุกคนที่คลอดลูกออกมานะครับแม่ทุกคนเนี่ยจะมีสิทธิ์ในตัวลูกอยู่แล้วนะครับแต่พ่อเนี่ยสิทธิ์ของพ่อเนี่ยจะเกิดก็ต่อเมื่อนะครับพ่อมาจดทะเบียนสมรสกับแม่ก่อนที่เด็กจะคลอดหรือหลังจากที่เด็กคลอดแล้วนะครับพ่อมารับรองบุตรในภายหลังพ่อถึงจะเป็นพ่อที่ชอบด้วยกฎหมายนะครับอันนี้ต้องเข้าใจนิดนึงเนาะ ถ้าไม่ได้จดทะเบียนสมรสหรือไม่ได้รับรองบุตรเนี่ยนะครับท่านเนี่ยสามารถลงเป็นคนโสดได้เลยนะครับส่วนคนโสดได้เลยในกรณีของผู้ชายนะครับ
ครับเมื่อสักครู่นะครับท่านปลัดที่พี่น้องนะครับทุกท่านนะครับก็ให้พี่น้องได้นั่งรับฟังนะครับ จะได้นำเป็นความรู้นะครับจะได้ไปสื่อสารอย่างถูกต้องนะครับท่านที่มาใหม่นะครับตรงมาเลยนะครับท่านมาต่อคิวนะครับเพื่อรับบัตรคิวนะครับ ก็ขอบอกกับพี่น้องชาวตำบลมะเกลือเก่านะครับท่านจะเดินเข้าไปที่ห้องประชุมไม่ได้ถ้าไม่มีบัตรคิวนะครับบัตรคิวนั้นเราจะรันเบอร์เพื่อที่จะส่งยอดนะครับส่งยอดให้กับจังหวัดนะครับฉะนั้นแล้วทำความเข้าใจกับพี่น้องทุกท่านครับท่านตรงเข้ามาเลยนะครับมารับบัตรคิวก่อนนะครับ
ครับสีชมพูครับ31เชิญครับ32 33 34 35
ลุกเลย
36 37 38 39 40 สีชมพู
อ้าว 40สีชมพูครับถึง40ครับนะครับเชิญเลยนะครับเมื่อกี้นี้ผู้ใหญ่มานพนะครับได้ประกาศนะครับเป็นบัตรสีชมพู นะครับถึงลำดับที่40ครับผมเชิญเลยนะครับ
เมื่อสีชมพูครบที่ 99 แล้วผมจะเรียกสีฟ้านะครับ
ตอนนี้สีชมพูอยู่นะครับ ก็ทำความเข้าใจกับพี่น้องนะครับที่จอดรถแล้วเดินลงมาอาจจะสงสัย ท่านมาใหม่นะครับท่านมาใหม่ท่านต้องมารับบัตรคิวนะครับมารับบัตรคิวนะครับว่าเป็นสีอะไร นะครับท่านไม่มีบัตรคิวท่านเดินเข้าไปท่านก็จะให้ทาง ฝ่ายเจ้าหน้าที่ก็จะเชิญมารับบัตรคิวก่อนนะครับทำความเข้าใจกับพี่น้องชาวตำบลมะเกลือเก่านะครับ
ก็ตอนนี้นะครับถึงบัตรคิวที่สีชมพูแล้วนะครับ ด้านในเนาะด้านในสำหรับท่านที่ยังยืนอยู่นะครับ ด้านในมีที่ว่างนะครับ มีที่ว่างอยู่นะครับ มานั่งรอในเต็นท์ด้านในได้นะครับ
ตอนนี้ว่างกว่า10ตัวครับเก้าอี้ว่างพี่น้องครับที่ยืนอยู่ครับมานั่งได้เลยนะครับ มานั่งได้เลยนะครับตอนนี้ว่างแล้วนะครับในเต็นท์เราว่างแล้วนะครับ
ครับระหว่างที่ท่านรออยู่สงสัยข้อมูลนะครับตอนนี้โต๊ะด้านหน้าผู้ใหญ่ลุงตะวันกับพศชายก็ดูแลข้อมูลให้นะครับ สงสัยเพราะว่าหนึ่งเดี๋ยวเข้าไปแล้วเอกสารไม่ครบจะต้องวิ่งมาถ่ายลองมาถามดูนะครับ
ครับ
ก็คือหนึ่งไม่มีคู่สมรสนะครับไม่ได้จดทะเบียนสมรสสอง คู่สมรสนะครับ เสียชีวิตถึงแก่กรรมนะครับไม่ว่าจะเป็นสามีหรือภรรยานะครับแล้วก็มีบุตรที่อายุ 18 ปีขึ้นไป นะครับนั่นแหละถือว่าท่านมีครอบครัวแต่ถ้าท่านมีบุตร 17 ปีลงมา
บัตรสีชมพู บัตรสีชมพู ลำดับที่5ข้อมูลครับพี่น้องดูเรื่องตอนนี้บัตรสีชมพูเด้อ นะครับ51ถึง60นะครับเด้อดูด้วยนะครับบัตรสีชมพูนะครับกว่าเราก็เห็นใจพี่น้องแล้วคนโคราช
7 6 2 6 3 6 4 5 6 6 6 7 6 8 6 9นั่งรอนะครับนั่งรอตรงนี้ก่อน นะครับมาครับมาตรงสีน้ำเงินหน้าหอประชุมนี่แหละครับมา
จิตอาสานะครับมาแล้วนะครับตำบลสูงเนินนะครับผู้ช่วยจี๊ดนะครับ กับผู้ช่วยหมู่4ครับผู้ช่วยหมู่10ครับ มาช่วยเหลือนะครับวันนี้คนเยอะนะครับ ต้องขอบคุณนะครับจิตอาสา ทำงานเพื่อประชาชนนะครับแม้ว่าเราอยู่ตำบลไหนหมู่ไหนนะครับ ก็มาช่วยเหลือกันนะครับ จะเที่ยงแล้วนะครับตอนนี้ก็ยังเยอะอยู่นะครับ
93 90 95 มารอตรงนี้ครับ
ก็มีจิตอาสาเริ่มมาช่วยกันแล้วนะครับตอนนี้
7 1 8 1 9 2 0สีเหลืองนะครับ
ช่วยกันครับสารวัตรเชิดนะครับ
ก็อาจจะ มีข้อมูลแล้วครับ
มาช่วย มะเกลือเก่าด้วยนะครับ
ไม่เป็นไรนะครับ
ร่วมด้วยช่วยกันครับ
ถ้าเรียกเลยไปแล้วก็มายืนยันสิทธิ์ของท่านแล้วผมจะแจ้งเข้าหอประชุม
เราไม่แบ่งแยกตำบลนะครับเราช่วยเหลือกันเพื่อความรวดเร็วประชาชนอันนี้ผู้ใหญ่จิตอาสาของอำเภอสูงเนินครับ
ก็อย่าลืมนะครับ
ผู้ใหญ่มานพแสงอรุณนะครับ
บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ท่านที่เคยมีบัตรอยู่แล้ว
ดูแลคนป่วยคนแก่นะครับ
ยังใช้ได้จนถึงเดือนธันวาคม
โปรดเลือกผู้ใหญ่มานพแสงอรุณเป็นอะไรดีเป็นผู้ใหญ่มานพเหมือนเดิม
ยังใช้ได้นะครับส่วนบัตรใหม่
ครับเป็นจิตอาสาครับ
จะมาในรูปแบบไหนรุ่นเดือนมกราคมปีหน้า
นี่แหละครับดูน้ำใจผู้นำนะครับ
เขาถึงจะแจ้งนะครับเนาะ
มาช่วยเหลือประชาชนนะครับ
ตอนนี้ใช้บัตรเก่าได้อยู่นะครับเดือนหนึ่ง200 300บางคนก็ได้200
ปลัดหนุ่มไฟแรงครับ ปอปามนะครับ งานนี้ต้องดูใจกันเต็มๆนะครับ
ครับ
งานเยอะมากครับผู้นำท้องถิ่นด้วย
คุณมาก จำถึงรถนะครับ
ครับ ยังเต็มอยู่นะครับเที่ยงแล้วนะครับ ในที่สุดเธอก็ได้โต๊ะแล้วนะครับสองคนนี้ เมื่อกี้เธออยู่แบบเก้าอี้เก้าอี้นะครับ อันนี้พี่เลี้ยงนะครับจิตอาสาครับตำบลสูงเนินครับมาช่วยตำบล มะเกลือเก่า มานะครับใครว่างนะครับเชิญนะครับมาช่วยกันเนาะคนเยอะ คนเยอะมากครับ สูงเนินบ้านฉันครับบรรยากาศการลงทะเบียนบัตรประชารัฐนะครับซึ่ง วันนี้ผู้มาใช้บริการครึ่งวันนะครับยังไม่ถึง500นะครับอยู่ข้างนอกอีก700-800นะครับ ตำบลมะเกลือเก่ามี20หมู่บ้านนะครับวันนี้วันที่2ครับ พรุ่งนี้วันที่3เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศกัน
บัตรสีชมพู บัตรสีชมพู ลำดับที่5ของข้อมูลครับพี่น้องดูเรื่องตอนนี้บัตรสีชมพูเด้อ นะครับ51ถึง60นะครับเด้อดูด้วยนะครับบัตรสีชมพูนะครับเพื่อเก่าครับพี่น้องที่รักและเคารพทุกท่านนั้นอาจจะมาเช้า นะครับมาแต่เช้ากลัวว่าคิวจะเยอะนะครับด้วยความเป็นห่วงเป็นใย นะครับ ทาง อดีตประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมาท่านสมบัติการจนวัฒนา ร่วมทางอำเภอท่านไพฑูรย์มหาชื่นใจร่วมกับผู้นำตำบลมะเกลือเก่าด้วยความเป็นห่วงเป็นใยแบ่งเบาภาระนะครับอาหารมื้อเที่ยงเนาะผู้ใหญ่มานพเนาะวันเรียนนับเรียนผู้ใหญ่มานพครับวันนี้ขัวไก่ไม่มีขัวปลาไหลไม่มีแล้ววันนี้มีผัดซีอิ๊วครับผัดซีอิ๊ว นะครับผัดซีอิ๊วครับนะครับก็แม่ครัวก็เตรียมเลยนะครับแก๊งนางฟ้า บางท่านนั้นมาแต่เช้า
ผัดซีอิ๊วเส้นใหญ่
เส้นใหญ่ครับเส้นใหญ่
เส้นต้องใหญ่ถ้าเส้นเล็กผัดไทย
ผัดไทยครับผัดไทย นะครับวันนี้กินง่ายนะครับกินง่ายนะครับเป็นผัดซีอิ๊วเส้นใหญ่นะครับด้วยความเป็นห่วงเป็นใยนะครับคนโคราชรักจริงไม่ทิ้งกันนะครับท่านอดีตประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสีมาครับท่านสมบัติกาญจนวัฒนาก็เป็นห่วงพี่น้องทุกท่านก็ได้จัดนะครับในเรื่องของอาหารมื้อเที่ยงนะครับยังไม่ถึงครับยังไม่ถึง ครับ
บรรยากาศคนเยอะมากนะครับวันนี้ครับ
51 ถึง 60นะครับตอนนี้ผมยังไม่เรียกเพิ่ม